สำนักงานส่งเสริมการท่องเที่ยวกองทัพบกขอนำเสนอผลการดำเนินงานในปีงบประมาณ 2565 โดยสรุปดังนี้ 1. ได้จัดกิจกรรมเสริมสร้างทักษะความเข้าใจการประเมินผลแหล่งท่องเที่ยวในเขตทหารกองทัพบกระหว่างวันที่ 23-25 พฤศจิกายน 2564 ณ โรงแรมบูเทลเรซิดอง จังหวัดนนทบุรี 2. จัดกิจกรรมพัฒนาองค์ความรู้ผู้ประสานงานแหล่งท่องเที่ยวในเขตทหารกองทัพบกหรือมัคคุเทศก์ทหารระหว่าง 25-27 กรกฎาคม 2565 ณ โรงแรมทินิดี จังหวัดปทุมธานี 3. จัดกิจกรรมเสริมสร้างความรู้ผู้ประกอบการแหล่งท่องเที่ยวและหน่วยงานท่องเที่ยวสัญจรครั้งที่ 1 ระหว่าง 24-27 มกราคม 2565 ในพื้นที่กองทัพภาคที่ 2 จังหวัดนครราชสีมา ขอนแก่น และจังหวัดเลย ในครั้งที่ 2 จัดขึ้นในวันที่ 7-10 มิถุนายน 2565 ในพื้นที่กองทัพภาคที่ 3 ที่จังหวัดน่านและจังหวัดพิษณุโลก นอกจากนี้สำนักงานส่งเสริมการท่องเที่ยวกองทัพบกได้จัดทำโครงการมัคคุเทศก์น้อยและมัคคุเทศก์ทหาร 3 ภาษาไทย จีน อังกฤษ ห่วงเดือนมกราคมถึงเดือนเมษายน โดยได้จัดการอบรมนักเรียนใน10ทหารบก 50 นาย เยาวชนในพื้นที่ 30 คน รวม 80 คน โดยเรียนออนไลน์ ฝึกภาคสนามและประเมินผล ณ อุทยานราชภัฏและโรงแรมซีพาย ในพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ได้จัดทำสื่อประชาสัมพันธ์พระราชกรณียกิจด้านความมั่นคงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรูปแบบกึ่งสารคดี สมรภูมิบ้านหมากแข้ง
มีฮอมาแล้วมีทหารฮึกเหิมขึ้นมาอีกรอบหนึ่งปิติใจภาคภูมิใจเป็นอย่างมากเลยฮะที่ได้ร่วมรบกับท่าน ในหลวงองค์ปัจจุบัน
และอุทยานเทิดพระเกียรติบ้านหมากแข้งและสถานที่ท่องเที่ยวในพื้นที่ใกล้เคียง การจัดทำแผนยุทธศาสตร์การส่งเสริมและพัฒนาการท่องเที่ยวในเขตทหารกองทัพบกพุทธศักราช 2565 ถึง 2568 ได้ดำเนินการร่วมกับภาคเอกชนเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจภายในประเทศตามนโยบายรัฐบาล โดยดำเนินการร่วมกับบริษัท TDC Agency จำกัด จัดกิจกรรมปั่นจักรยานท่องเที่ยวเชิงกีฬาในเขตทหารกองทัพบก Bike Tour de the Army 2022 ณ ค่ายบุรฉัตรจังหวัดราชบุรี เมื่อวันที่ 26-27 กุมภาพันธ์ 2565 การดำเนินงานร่วมกับภาคเอกชนจัดกิจกรรม Spartan Race Thailand 2022 ที่ห้วยตึงเท่าจังหวัดเชียงใหม่ เมื่อ 13-14 สิงหาคม 2565 การดำเนินงานร่วมกับการกีฬาแห่งประเทศไทยจัดกิจกรรมราชภัฏ Trail Travel Run 2022 ภายใต้แบรนด์ Army Land ณ อุทยานราชภัฏจังหวัดประจวบคีรีขันธ์แบ่งการวิ่งเป็น 2 ระยะ 1. Travel Run ระยะ 7.7 กิโลเมตร และ Extreme Run ระยะ 17.7 กิโลเมตร ในวันที่ 24 และ 25 กันยายน 2565 เพื่อพัฒนาศักยภาพการท่องเที่ยวเชิงกีฬา และประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวในเขตทหารกองทัพบก และทั้งหมดนี้คือภาพรวมการดำเนินงานโดยสำนักงานส่งเสริมการท่องเที่ยวกองทัพบกประจำปีงบประมาณ 2565 ซึ่งผลสัมฤทธิ์เป็นไปตามเป้าหมายที่กองทัพบกได้กำหนดไว้